ก็ยังถือว่าขั้นตอนไม่ครบนะครับก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไปนะครับถามว่าจะเป็นผู้ที่สามารถไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับท่านเป็นคนมีสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขของเราครับ
มีข่าวร้ายจะแจ้งนะ ทนฟังกันนิดนึง สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อายุ60ปี และผลปรากฏว่า ตอนนี้ มันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อ แล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ คือวันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกแบบนี้นะครับกรณีที่ คุณลงทะเบียนเงินหมื่น ของกลุ่มอายุ60ปีขึ้นไป แล้วผลปรากฏว่าในแอปทางรัฐเนี่ยมันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือจู่ๆก็คือ ไม่มีรายชื่อคุณบ้างหรือหมดเขตการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นการลงทะเบียนไม่ครบขั้นตอนนะครับจึงไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นรวมถึงคุณจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เพราะ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและก็ตามเงื่อนไข ก็จะถือว่าคุณเนี่ยเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับ เสียสิทธิ์ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าคนที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่เข้าไปตรวจในแอปทางรัฐเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนที่3แต่พอไปกด วันที่22ในการตรวจสอบสิทธิ์ ปรากฏว่า 1ไม่ได้ยืนยันตัวตน คือไม่ครบกระบวนการเนาะ2คือ เปิดมาแล้วเขียนว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้ว3คือ อ้าวไม่มีรายชื่อ สรุปแล้ว คือไม่ทำตามกระบวนการให้เสร็จสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนะครับแล้วก็จะไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้เพราะถือว่าคุณเนี่ยมีสมาร์ทโฟนและมันมีชื่ออยู่ในแอปทางรัฐไปแล้วครับ มิฉะนั้นอันนี้ผมคิดเองนะมิฉะนั้นกลุ่มต่อไปที่จะได้เป็นเงินดิจิตอลก็คือกลุ่มที่บอกว่าเฟส3อายุ16ถึง59ปีคุณเข้าไปที่แอปทางรัฐของคุณซิแล้วลองกดซิว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณอยู่ขั้นตอนไหน นะ ถ้าสมมติคุณอยู่ขั้นตอนที่3คุณแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานว่าฉันได้ลงทะเบียนแล้วทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะหรือบางคนเนี่ยเข้าไปไม่เคยเข้าเลยตั้งแต่ลงทะเบียนลองเข้าไปดูหน่อยว่าคุณลืมยืนยันตัวตนหรือเปล่าขั้นตอนไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะมันจะมีผล ต่อสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะครับเข้าไปตรวจสอบด้วยนะอันนี้ผมเตือนแล้วนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาสถานที่หรืออะไรนะ ก็จะใช้เวลาอันนี้คุณเผ่าภูมิบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนถึง2เดือนนะ ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยังไงก็ต้องขอดูตัวเลขอะไรต่างๆก่อน ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้อ่ะคุณก็จะได้ลงทะเบียนอันนี้ดีใจด้วยแต่ ไม่มีสมาร์ทโฟนคือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ คำว่าไม่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีโทรศัพท์ต่างกันนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คืออ่ะสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์แบบเนี้ยที่มันสามารถโหลดแอปได้เนี่ยอันเนี้ยถือว่าสมาร์ทโฟน ต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆก็คือ เอ๊ะตอนนี้จะแยกยังไงระหว่างคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กับคนที่มีโทรศัพท์แต่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นปุ่มกดอ่ะ มันก็ไม่เรียกสมาร์ทโฟนเนาะ แต่ทีเนี้ยจะตรวจสอบยังไงเอาเป็นว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวอีกไม่เกิน2เดือนเขาคงให้ลงทะเบียนแต่จะแยกแยะยังไงซึ่งรัฐบาลบอกว่าโอเคเขามีวิธีการของเขานะครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันใครที่มีแอปทางรัฐคุณช่วยเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติของคุณหน่อย ตอนนี้ไอ้หลายคนไม่เคยเข้าไปนานแล้วลองเข้าหน่อยสิเข้าระบบด้วยนะไม่ใช่เปิดมาแล้วตกใจมันต้องเข้าระบบแล้วขึ้นเป็นชื่อคุณนะว่ามันเป็นยังไงมันหมดสิทธิ์มันหมดเขตมันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือบางคนอยู่ขั้นตอนที่3แล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ยืนยันว่าเฮ้ยฉันตรวจแล้วอยู่ขั้นตอนที่3จะได้ส่งเรื่องไปแย้งกับหมายเลข1111ได้นะครับ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐทั้งเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 สถานะขึ้นอยู่ในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ยังไม่ถึงขั้นตอนที่ 3 ฟังให้ดีค่ะล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งชัดนะคะว่าพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จทั้งกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มเฟส 3 ค่ะจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการรับเงิน 10,000 บาทรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะยืนยันตัวตนไม่สำเร็จลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหมดสิทธิ์มาลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนไม่เกิน 1 เดือนนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนนะคะที่เป็นคนแก่คนทั่วไปบุคคลผู้สูงอายุนะคะไม่มีโทรศัพท์มือถือและลงทะเบียนไปแล้วปรากฏว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านสแกนใบหน้าไม่ผ่านแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้รับสิทธิ์อดรับสิทธิ์ทันทีวอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้บางคนเขาก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านจริงๆถึงลงทะเบียนในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่สำเร็จนั่นเองค่ะเอาละค่ะแต่อย่างไรรัฐบาลก็ยืนยันแล้วว่าใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์รับเงินหมื่นและไม่มีสิทธิ์มาลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะกระทรวงการคลังแจ้งเตือนด่วนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 และปรากฏว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเงินยังไม่ถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ ล่าสุดทางกระทรวงการคลังแจ้งตัวเลขออกมาสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จได้รับสิทธิ์ปรากฏว่าประมาณ 200,000 กว่ารายค่ะยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินซึ่งจะมีการจ่ายเงินรอบโอนซ้ำทั้งหมด3รอบด้วยกันส่วนสาเหตุหลักๆนะคะที่แจ้งให้ทราบเลยก็คือยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน 97% นะคะยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมส่วนกลุ่มที่2ก็คือประมาณ 2% นะคะสถานะบัญชีมีปัญหาค่ะเช่นบัญชีถูกปิดบัญชีโดนอายัดบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหวเป็นต้นถ้าคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะยืนยันว่าตัวเองนะผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบัญชีเงินฝากให้ไปติดต่อที่ทางธนาคารที่ท่านมีบัญชีเงินฝากที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เลยค่ะคุณผู้ชมส่วนวิธีการแก้ไขแล้วก็เตรียมการรับเงินในรอบโอนซ้ำนะคะจะมีทั้งหมด3รอบรอบวันที่28 กุมภาพันธ์รอบวันที่28 มีนาคมรอบวันที่28 เมษายน 2568 ค่ะเพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนและติดต่อทางธนาคารที่มีบัญชีไว้เพื่อแก้ไขข้อมูลเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินรอบโอนซ้ำทั้งหมด3รอบนั่นเองค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ